สวัสดีค่ะ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และดิฉัน ออมปริยางามสง่าค่ะ PEA มอบกระเป๋าเป้และข้าวสารให้กับบุตรธิดาพนักงานของบริษัทจัดซื้อจัดจ้างภายนอกหรือ OUTSOURCE ในโอกาสวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อแบ่งปันความสุขและเป็นกำลังใจให้กับพนักงานทุกระดับที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการดำเนินงานของ PEA ค่ะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ได้จัดทำกระเป๋าเป้วันเด็กขึ้นเพื่อเป็นของขวัญให้กับน้องๆเด็กและเยาวชนที่จะเดินทางมาร่วมงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า พบผู้ติดเชื้อรายวันเป็นจำนวนมาก ดังนั้น PEA จึงได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดงานวันเด็กในปีนี้จากเดิมที่เป็นแบบออนไซต์มาเป็นรูปแบบออนไลน์ ส่งผลให้น้องๆกลุ่มนี้ซึ่งเป็นบุตรธิดาของพนักงาน OUTSOURCE เช่นพนักงานบริการห้องประชุมและจัดเลี้ยง แม่บ้านทำความสะอาด และพนักงานรักษาความปลอดภัย หมดโอกาสสนุกสนาน ร่วมเล่นเกมรับรางวัลและของขวัญในงานวันเด็กแห่งชาติ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ผู้บริหาร PEA ให้ความสำคัญ และในทุกๆปีจะจัดทำของขวัญชิ้นพิเศษมาแจกเป็นที่ระลึก ในโอกาสนี้ PEA ยังได้มอบข้าวหอมมะลิอินทรีย์นครพนม ข้าวอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นผลผลิตของวิสาหกิจชุมชนในโครงการสนับสนุนของ PEA ให้แก่น้องๆคนละสองแพ็ค เพื่อช่วยบรรเทาค่าใช้จ่ายในครัวเรือนอีกด้วย
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีนี้นะคะ ทาง PEA เราก็ได้จัดกิจกรรม วันเด็กแห่งชาตินะคะ ก็คือในปีนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิด เราก็มีการจัดแบบออนไลน์นะคะ โดยที่ทาง PEA เราเนี่ยได้คำนึงถึงผู้มีส่วนได้ส่วนเสียก็คือลูกหลานของแม่บ้านที่ทางเอ่อเป็นลูกจ้างที่ทาง PEA ได้ได้ได้จ้างนะคะ มอบกระเป๋านะคะในวันเด็ก แล้วก็มีในส่วนของที่เป็นข้าวสารที่เราทาง PEA เราได้สนับสนุนวิสาหกิจชุมชนนะคะ ในเอ่อในในโครงการที่ทาง PEA ได้ให้การสนับสนุนนะคะ ก็วันนี้ทาง PEA เราก็มีความห่วงใยกับทางลูกหลานของเอ่อลูกจ้างของแม่บ้านนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าทาง PEA ก็มอบสิ่งเล็กๆน้อยๆเพื่อให้ทางเด็กๆได้มีโอกาสนะคะ ได้มีส่วนร่วมแล้วก็มีกำลังใจที่จะเป็นเด็กในเอ่อเด็กดีในภายภาคหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ
ผมและน้องๆ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของ PEA ที่มอบกระเป๋าเป้และข้าวสารให้ผมและน้องๆวันนี้ ขอบคุณครับ
กิจกรรมการมอบกระเป๋าเป้และข้าวสารแม้ว่าจะเป็นสิ่งของเครื่องใช้ที่มีมูลค่าทางทรัพย์สินไม่มากมายนัก แต่ถือว่ามีมูลค่าทางจิตใจเป็นอย่างมากนะคะ เพื่อให้เกิดความสัมพันธ์อันดี สร้างความรักความสามัคคี และความร่วมมือเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในองค์กร PEA ได้อย่างเข้มแข็งค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ดิฉันออมปริยางามสง่าขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ